ในที่สุดก็เปิดเทอมสักทีนะ ใช่ใช่แม่คะเปิดเทอมแล้วแม่เพิ่มค่าขนมให้พวกเราใช่ไหม ได้เลยจ้ะลูกแต่เดิมแม่ให้หนูคนละห้าบาทใช่ไหม ใช่ค่ะขอเพิ่มเป็นยี่สิบ งั้นเอาไปสิบบาทแล้วกันนะลูกนะช่วงนี้ต้องประหยัดนะลูกนะ เออก็ได้ค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกคนละยี่สิบบาทเลย เออคุณแม่ใจดีจัง ดูดิทุกคนเปิดเทอมทั้งทีแม่เพิ่มค่าขนมให้พี่ด้วยแต่เดิมได้วันละห้าบาทตอนนี้ได้วันละยี่สิบ <laughs> รวยแล้ว เอาละจ้ะลูกๆอย่าเพิ่งดีใจนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันดีกว่านะเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย เปิดเทอมวันแรกอะต้องไปให้มันไวหน่อย แล้ววันที่เหลือล่ะคะก็ค่อยไปสายเอ้ย แม่คะคนตกเออเรื่องตกเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ ใช่ด้วยอ่า เขาไม่ได้ตกจริงหรอกเขาแค่โดนไล่ออกจากบ้าน มาเถอะลูกอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยเรารีบไปโรงเรียนกันดีกว่า แม่คะ
เออผมโดนรถชนและผมก็จะต้อง
คุณคะ คุณคะ แม่คะนี่คุณครูนี่นา สวยแล้วลูกแม่ขับรถชนคุณครูและคุณครูก็ แม่คะทำยังไงดี
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนพี่คิดว่าเราจะต้องเอาคุณครูไปหลบ จากตรงนี้ก่อนอะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่จะเอารถเข็นออกมานะแล้วเราจะพาคุณครูนะคะไปหลบอยู่ที่ในโรงเรียนก่อน
อันที่จริงหนูว่าควรเรียกรถพยาบาลนะคะ
แต่แม่เราเป็นคนขับรถชนครูนะ มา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 ตรงนี้ก่อน
พี่คะมันผิดนะพี่ต้องเรียกตำรวจหรือไม่ก็เรียกรถพยาบาลไม่ได้นะถ้าทำอย่างนั้นแม่เราก็ถูกจับดิ แต่มันเป็นสิ่งที่ผิดนะ
งั้นงั้นเดี๋ยวเรามาตกลงกันตรงนี้นะ
เออคุณครู
สวยแล้วกระดูกจะหักไหมอะ
ไม่รู้อ่ะเพราะเราไม่อยากจะออกความคิดเห็นอะไร <gasps> นี่ที่หนู
เออ <coughs> อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะ วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกนะขอโทษทีครูนอนน้อยไปหน่อยก็เลยแอบงีบไปนิดนึงนะนักเรียนนะ เอาละนั่งที่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูจะ สอนละนั่งให้เรียบร้อยนะนักเรียนทุกคนนั่งนะนั่งนะ อ่าการบ้านปิดเทอมที่ให้ไปส่งได้ยังฮะทำเสร็จกันหรือเปล่าหรือใครไม่ได้ทำ เนี่ยการบ้านเล่มแบบเนี้ยเหรอส่งหรือยัง อืมครูให้ไปกี่หน้าครูก็จำไม่ได้แต่เอาเหอะส่งมา
เออเสร็จแล้วค่ะ
อืมดีมากอ่ะส่งมา
เอออ่ะคือได้ค่ะคุณครู
เออดีมากอ่ะแล้วนี่ล่ะ
เออคือว่าหนูเออยังเออเฮ้ยเจ้านายก็ส่งส่งไปเถอะ
อย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้ทำการบ้านอ่ะ <coughs> โอ้โอ้
ครูคะทำไมครูดูตัวซีดซีดเออ
เออช่วงนี้ครูไม่ค่อยสบายหลังจากเล่นสงกรานต์มาครูก็รู้สึกคลื่นไส้วิงเวียนปวดศีรษะเอาไปนั่งที่ไป
ไม่มีที่ค่ะ
เออเดี๋ยวครูไปหาโต๊ะให้ใหม่นะไปนั่งโต๊ะครูก่อนไป เอาละนักเรียนมาเริ่มบทเรียนถัดไปกันเลยนะเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ครูคะเปิดเทอมวันแรกต้องหน้าที่หนึ่งนี่
หน้าที่หนึ่งมันสารบาน
ไม่ใช่ทำไมหน้าครูเป็นแบบนั้นนะ
สวยแล้วทุกคนดูหน้าครูดิ คุณครูคะหนูว่าหน้าครูมันขึ้นอืดแล้วอะ มันจะขึ้น <coughs> อะไรวะ
เดี๋ยวฉันจัดการเองนี่นะ
เดี๋ยวกันนะทุกคนเอาแบบนี้เลยเหรอ
เพื่อนเราเป็นผีจัดการผีในห้อง
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนทุกคนใจเย็น
นี่ฉันอยู่ในห้องเรียนอะไรกันเนี่ย แม่คะหนูอยากย้ายโรงเรียนนะ ไม่ต้องกลัวนะทุกคน เราจะจัดการคุณครูหน้าผีคนนี้
นักเรียนใจเย็นก่อนครูไม่ได้หน้าผีครู โอ้โอ้ยโอ้ไม่โอ้ไม่นะนักเรียน นักเรียนใจเย็นก่อนนักเรียนเอ้ย
อยู่ไม่ได้แล้วต้องจัดการ คุณครู
เดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็นก่อนหรือว่าจริงๆแล้วคุณครูเขายังไม่ตาย คุณครูเขาก็แค่แบบว่าต้องการขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้
แต่ดูจากสภาพตอนนี้ที่พวกเราเอ่อรุมไปคุณครูน่าจะไปสวรรค์แล้วนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องทำการจัดพิธีให้กับคุณครูนะ อย่างน้อยเขาก็เป็นครูเรา
พี่คะนั่นมันห้องเรียนไม่ใช่ประตูทางออก
โอโอเคเดี๋ยวพี่จะไปทางนี้นะโอ้ยทุกคนแย่แล้วค่ะทำยังไงดีอะ
ก็ฝังเลยสิคะ
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงครูเขา
พี่จะได้ยินเสียงได้ยังไงคุณครูเขาไปสวรรค์แล้ว
ถ้าอย่างนั้น พวกเรามายืนไว้อาลัยให้กับคุณครูกันนะ <laughs> ไม่ได้เลย
พี่คะ พี่คะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เรื่องราววันนั้นมันยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจของพวกเรา ถึงแม้ว่าคุณครูจะจากไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังคิดแล้วก็คิดถึงคุณครูเสมอ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นจากพวกเราก็ตาม จริงๆแล้วพวกคุณทุกคนต้องไปอยู่คุก อะไรจ้ะนักเรียน ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ เจ้านายดูทางตหน้าต่าง พี่คะคุณครูคุณครู นักเรียนใจเย็นนะจ๊ะ มีอะไรเหรอ เออเออคือว่าเราเห็นคุณครูคนเก่า ตรงด้านนั้น ไหนคุณครูคนเก่า เฮ้ย ไม่มีนะจ๊ะ มีแค่ครูคนเดียวเท่านั้น มากลับมาเรียนได้แล้วนักเรียน นักเรียน ครูคะ ดูตรงนี้คุณครู พี่คะ เป็นอะไรอะฝันร้ายเหรอ ไม่รู้ดิ พี่ฝันแปลกๆอะ อะไรจ้ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาถัดไปกันเลยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ ห้าบวกห้าเป็นสิบค่ะ แล้ววันนี้จะมีครูคนใหม่หรือเปล่าเขาว่ามีนะ นั่นไง คุณครูคนใหม่หล่อปะดูดิอุ้ยจมูกดูสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์อ่านี่มันคุณครูคนเดิม เพิ่มเติมคือหน้าที่แปลกไป
อ๋อนักเรียนนั่งที่ได้แล้วหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งจุดศูนย์เท่ากับเท่าไร
ดูก่อนนะ นี่มันเดจาวูปะเนี่ย มันไม่ใช่นะคะพี่ คุณครูเขาเป็นผี แล้วเขาก็รักโรงเรียน แล้วเขาก็อยาก
อยากสอนหนังสือนั่งได้แล้วใครไม่นั่งฉันจะพาพวกเธอทุกคนไปสวรรค์ให้หมดเลยนั่งเดี๋ยวนี้นักเรียน
เฮ้ยแม่คะ หนูขอย้ายโรงเรียนค่ะ
พี่
โรงเรียนนี้ไม่ไหวแล้วมันน่ากลัวเกิน
ลากัน พี่คะลาเดินค่ะลากัน